สวัสดีทุกคน มื้อนี้สิพามาเลาะเบิ่งบันยากาศตอนแลงๆเนาะ อยู่สวน อยู่เถียงนานี่แหละเนาะ พาเลาะเบิ่งไป ทางนี้เป็นสวนมันเนาะ ทางนี้เนาะ ทางนี้เป็นสวนมัน และทางนี้ที่ปลูกข้าว เป็นเถียงนา เป็นไฮ่นา นี่ ทางนี้อันปลูกหมากถั่วดิน หมากถั่วดินตาวนี่เนาะ แล้วก็ทางนี้สิเป็น เอ่อ ฮะ ปลูกข้าว เฮ็ดนาปลูกข้าวทางนี้ ทางนี้มันเป็นทางโค้ง ปลูกหมากถั่วดินใส่ บรรยากาศตอนแลงเนาะ เย็น เพราะว่าช่วงนี้ก็เริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วก็อากาศเริ่มเย็นแล้วเนาะ บรรยากาศตอนแลงแม่นบรรยากาศดีสุดๆเลย ย่างเลาะแบบชิลๆ ช่วงนี้ออกไปไสบ่ได้ก็เลยต้องเลาะอยู่ไฮ่อยู่สวนเนาะ บรรยากาศดีเด้อ เย็น บรรยากาศตอนแลงอยู่ อยู่เขตอันนี้เนาะ อยู่เขต อยู่แถวบ้านมันสิเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วเนาะ ตอนนี้เนาะ แต่ฮอดยามหนาวแท้ๆ อันแคมห้วยเขาเจ้าสิปลูกผักใส่ ปลูกผักตามฤดูหั้นนะ ปลูกผักกาดเอาไว้กิน เอาไว้ขายเนาะ ถ้าเป็นช่วงฤดูฝนแม่นบ่สามารถปลูกได้ เพราะว่ามันสิเน่า มันสิเปื่อยเบิดหั้นนะ นี่ กกหมากถั่วพู โอ้ อันเขาเจ้าเอิ้นอะไรเนาะนี่นะ ตัวเป็นอย่าง อันตัวมันเป็นหมากสีเขียวนะ กินได้ แอมพาม ถ้าฮอดยามหนาวแท้ๆ หม่องนี้เขาเจ้าสิปลูกผักเนาะ ปลูกผักกาด แต่นี่มันเบิดช่วง อันนี้แม่นหมากถั่วดิน ปลูกหมากถั่วดินเด้ออันนี้นะ ซักหมากถั่วดินตาว แล้วก็ทางนั้น เนี่ย กล้องบ่ซูม <laughs> ทางสีเหลืองๆค่ะเนาะ แม่นข้าวมันกำลังเหลือง แล้วก็ทางเทิงนะ สิแม่นมันเนาะ คือว่าอยู่นี่เฮาปลูกผสมผสานเลยนะ ปลูกทุกอย่าง อันนี้ผักอีขู่ เอ้ย ผักอีขู่ <laughs> ผักบัว กระชายดำ ปีหน้าวางแผนว่าสิปลูกกระชายดำเนาะ บ่ฮู้ว่าสิเป็นไปได้หรือบ่นี่นะ บรรยากาศเนาะนี่ บันยากาดยามแลงอยู่เถียงนา อากาศเย็นแฮง อากาศดีแฮงดีมื้อนี้นะ ว่าอากาศยามแลงแล้วก็บรรยากาศสีหนาวๆเนี่ยเนาะ เถิงขั้นว่าหนาวแฮงกำลังดีนะบรรยากาศ ย่างเบิ่งข้าวเนาะ เอ๊ะ ทางหลังงามแฮง ทางหลังนะ มีสีอันเหลืองกับสีเขียวนำ นี่นะ โฟกัสโฟกัสนำวิว <laughs> บ่โฟกัสนำเจ้าของคลิปเนาะ เก็บผัก เก็บผักกินแลงอันนี้นะ ใครเคยกินแน่ ผักญี่ปุ่น Khamlar มักอยู่เนาะมันแซ่บอยู่ มันก็สิคิวๆหน่อยหนึ่งสำหรับคนบ่มักเนาะใครมักก็คือว่ารสชาติดีหน่อยหนึ่งเขาเอาไปลวกแล้วก็ใส่เกลือหน่อยหนึ่ง สุดยอดสมุนไพรพร้อม มาเก็บผักญี่ปุ่น เก็บเอาไปกิน ต้ม มันเป็นลวกจำแจ่วแซ่บ เห็นนะ อี โอ้โยโย่ สไลด์ เห็นไหม สุดงามยามแลง ห้องเพลงห้องเพลง เป็น อิสระ อันนี้ทาง อันนี้เพิ่นเกี่ยวข้าวแล้วแล้วก็ทางเรียบร้อยเนาะบัวเพิ่นมีแผนปลูกอีกสักเนาะ คุณแม่เพิ่น นี่ไหนแนวใช้เนี่ย เก็บต่อ
ผักญี่ปุ่น เป็นต้องกิน เอ๊ะ รู้สึกว่าขาวสอง รู้สึกว่าขาวกว่าเก่า ต้นมะเขือ มะเขือบ่มีหมากบ่เข้าใจคือกันต้นบักใหญ่ นี่ อันนี้อาบน้ำ
อืม ได้แหละ ได้หลายเติบเลยนะ เอามาลวกกินเนาะผักญี่ปุ่น บางคนก็บ่มักบางคนก็มัก Khamlar มัก แต่คนบ่มักเขาสิขี้อยู่เนาะอันนี้เนาะ แต่ได้ยินเขาจะว่านะไปต้ม เอาทหารไปต้มเป็นมันก็เป็นยาเนาะกินได้ เป็นยารักษาอีกอย่างนี้แหละจักอย่างโมโหกัน อ้องาม เออ มุมนี้งามแฮงอยู่ทางล่างนี่นะ เขาอันนี้เป็นเขาเขาเจ้าเด้อตัวมันสุกแล้ว อันนี้เขาเฮามันยังเขียวอยู่เนาะ เพราะว่าเฮาปลูกน้ำหลัง เกือบตก <laughs> อ่ะ พาอยากไปเบิ่งเลยพาอยากไปเบิ่งบรรยากาศยามแลง บรรยากาศพาเบิ่งบรรยากาศพร้อมนะพาเก็บผักพร้อมเนาะ นี่ เก็บผักธรรมชาติ เอ๊ะมาพัก ใช่เลย นี่นะ นี่ มาพักมาพัก มาพักมาเก็บ เก็บผักธรรมชาติ อยู่นี่ มันอยู่กับธรรมชาติแห้งแล้วอ่ะ ฝากเนาะบรรยากาศยามแลงนี่นะ บรรยากาศดีแห้งนี่ ไปก่อน บ๊ายบาย